โอกาสที่รูจะมันดินมันจะอุดตันในนี้มันเป็นไปได้สูงนะครับ แนะนำก็คือแล้วก็ใช้อาจจะเป็นก้อนหินหรือว่าถ่าน แต่ผมจะชอบถ่านนะครับ ถ่านว่ามันก็ป้องกันเรื่องเชื้อราเชื้อโรคได้ด้วย นะครับก็ใช้ถ่านละ จากนั้นก็เอาตัวนี้ลงตั้ง นะครับ ตั้งมันก็จะได้ไม่ ก้นมันก็จะไม่สนิทกับดินนะครับ แล้วก็กบเลย โอ้โหถ่ายทำนี่ 12.00 น.เลยนะครับเนี่ย อยากเสร็จวางระบบน้ำ นะครับ นี่ครับจากนั้นเราก็เอาตัวนี้ครับผม นี่ครับ เราก็จะเป็นการส่งน้ำลงใต้ดินโดยเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ นี่ครับ นะครับมันก็ค่อยหยดแล้วก็ซึมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นการส่งน้ำลงไปใต้ดินนะครับน้ำหยดเดียวก็ไม่เสียหายนะครับหญ้าก็ไม่เกี่ยว แต่ตอนแรกๆเนี่ยเดี๋ยวมันลดลงมาเดี๋ยวก็น้ำมันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็จะทำให้ดินพวกนี้ แฉะเปียก แต่ก็ใช้เวลาประมาณสัก 4-5 วันนะครับถึง10 วัน ดินพวกนี้ก็จะเริ่มสนิทเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นน้ำก็จะไม่ขึ้นมาละน้ำก็จะลงดินใต้ดินอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับเวลาที่เพื่อนๆจะทำการเกษตรนะครับอยากให้ทำระบบน้ำแบบนี้นะครับ คือน้ำใต้ดินเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่ามากๆเลยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้ต้นกล้าฟาร์มก็จะมาแนะนำเทคนิคการวางระบบน้ำแล้วก็เอาน้ำลงไปใต้ดินนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับมาดูกันเลย อันดับแรกนะครับหาขวดนะครับ เราจะเป็นขวดน้ำนะครับขวดตัวนี้มีหน้าที่ก็คือเป็นกระบอกส่งน้ำลงไปใต้ดินนะครับ แล้วเราก็จะทำการตัดก้นนะครับตัดก้นแล้วก็ ตัดตรงหัวนะครับ ขวดเล็กก็ได้นะครับขวดเล็กก็ได้เหมือนกันตัดหัวออกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ก้นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีรู นะครับเพื่อที่จะให้น้ำระบายออกนะครับ นี่ครับเทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปก็หาพื้นที่ที่เราจะขุดหลุมเพื่อจะส่งน้ำให้ครับ อันนี้เนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดจะขุดตรงนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เพราะว่าตัวสายอยู่ด้านนี้เพราะนั้นเราต้องขุดใกล้ๆตรงนี้นะครับผม ขุดตรงนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราให้ระบบน้ำหยดที่เป็นลักษณะแบบนี้คิดดูนะครับเนี่ยอีก 15-20 วันเนี่ยหญ้าขึ้นเต็มเลย นะครับ แต่มันก็ถือว่าเป็นการประหยัดน้ำได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเราเปิดตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มตก น้ำก็จะเซตตัวลงไปใต้ดินนะครับ น้ำก็จะมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ซึมลงไปใต้ดินได้ลึกมาก ถ้าเกิดเราลดตอนกลางวันอย่างเงี้ยแดดเดี๋ยวมันก็เผาก็ระเหยไปส่วนหนึ่ง นี่ก็คือหลุมขนาดของหลุมนะครับ ก็ลึกประมาณสัก 10 ถึง 15 เซนนะครับ ราวๆนี้นะครับ ก็ไม่ให้ลึกมากนะครับ เพราะว่าเผื่อน้ำมันซึมกระจายนะครับผม แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราตั้งอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดเราตั้งนี่เลยโอกาสที่มันจะอุดตันนะครับรูพวกนี้มันก็มีนะครับ โอกาสที่รูจะมันดินมันจะอุดตันในนี้มันเป็นไปได้สูงนะครับ แนะนำก็คือแล้วก็ใช้อาจจะเป็นก้อนหินหรือว่าถ่าน แต่ผมจะชอบถ่านนะครับ ถ่านว่ามันก็ป้องกันเรื่องเชื้อราเชื้อโรคได้ด้วย นะครับก็ใช้ถ่านละ จากนั้นก็เอาตัวนี้ลงตั้ง นะครับ ตั้งมันก็จะได้ไม่ ก้นมันก็จะไม่สนิทกับดินนะครับ แล้วก็กบเลย โอ้โหถ่ายทำนี่ 12.00 น.เลยนะครับเนี่ย อยากเสร็จวางระบบน้ำ นะครับ นี่ครับจากนั้นเราก็เอาตัวนี้ครับผม นี่ครับ เราก็จะเป็นการส่งน้ำลงใต้ดินโดยเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ แรกๆน้ำก็จะซึมออกมาด้านนอก แบบนี้นะครับก็จะซึมออกมาอยู่นะครับแต่ก็ประมาณสัก ประมาณเดือนหนึ่งนะครับตีเต็มๆเลยแล้วกันเดือนหนึ่งครับดินตรงนี้มันก็จะสมานแล้วก็แห้งนะครับผม มันก็จะไม่มีน้ำซึมออกมานะครับให้ไปเมื่อไหร่นะครับน้ำก็ลงใต้ดินล้วนๆนะครับ อันนี้ เป็นการทำแบบวิธีของผมนะครับก็คือถ้าเกิดว่าพืชที่มัน ผ่านภาวะวิกฤตนะครับผมก็จะตัดออก เพราะว่านี่คือผมวางระบบน้ำไปใหม่ผมก็ตัด นะครับเพื่อที่ว่าเปรียบเทียบกับ พวกที่ เป็นน้ำหยดธรรมดา นี่ครับก็จะเป็นลำต้น ขึ้นไป ก็จะทำให้ดูว่าพิสูจน์ดูว่าก็คืออย่างพวกนี้ถ้าเกิดเราดูแลให้เขาเจริญเติบโตต่อไปเลยนะครับว่ายอดใหม่ๆที่ออกมามันจะสวยมันจะดีไหมนะครับมันจะดีกว่าไหม กับยอดที่ จะเริ่มต้นใหม่นะครับยอดที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ระบบน้ำที่ลงใต้ดินแน่นอนนะครับเราจะให้ดูเปรียบเทียบกัน นี่ครับ นี่คือเป็นลักษณะของระบบพวกระบบน้ำหยดนะครับ มันก็จะซึมอยู่งี้ มันก็จะซึมลงไปใต้ดิน นะครับ จะแตกต่างกับระบบสปริงเกอร์ ถ้าเกิดระบบสปริงเกอร์คือเปียกเป็นผืนไปเลยนะครับ เปียกแฉะไปหมดนะครับ อันนี้มันก็จะค่อยๆหยดลงเนี้ย พื้นที่วงก็จะประมาณนี้ครับ แล้วมันก็ซึมลงไปใต้ดิน ซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าลึกขนาดที่เหมือนกับที่ขวดไหม ไม่ลึกเท่านะครับ อันนั้นลงไปลึกถึงรากโดยตรงเลย อันนี้บางทีก็อาจจะประมาณสัก10-20 เซน อาจจะถึงนะครับ ราวๆนี้นะครับผม แต่นั้นมากกว่าแน่นอนนะครับ มากกว่าแล้วกระจายกันทั่วนะครับ รากพืชมันก็จะไปจับว่าอุณหภูมิความชื้นอยู่ตรงไหน มันก็จะไปกินเตือนตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่รู้เรื่องนะครับ มันรู้เรื่องนะครับ